同学们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ 今天来跟杨老师一起上美术课ค่ะ วันนี้มาพบกับ杨老师ในรายวิชาศิลปะนะคะ 今天老师要给你们复习印刷图ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ老师จะมาทบทวนเรื่องการพิมพ์ภาพนะคะ好，如果准备好了，我们一起去看吧。ค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ 印刷图的工具ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพนะคะ 一毛笔毛笔พู่กัน 二水彩水彩สีน้ำ三厚纸厚纸กระดาษหนา หรือว่ากระดาษแข็งนะคะ四调色板调色板จานสี五水杯水杯แก้วน้ำนะคะ好，接下来我们来看印刷图的材料。印刷图的材料分为两种ค่ะ ต่อไปเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพจะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ第一自然材料自然材料ค่ะ อันแรกนะคะ เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ第二合成材料合成材料อันที่สองนะคะ วัสดุสังเคราะห์นะคะ好，我们来看自然材料ค่ะ เรามาดูวัสดุที่ได้จากธรรมชาติด้วยกันนะคะ第一叶子叶子ใบไม้第二花花ดอกไม้第三蔬菜蔬菜ผัก第四水果水果ผลไม้第五动物毛动物毛ขนสัตว์第六芭蕉杆芭蕉杆ก้านกล้วยนะคะ ต่อไป第七树枝 树枝 กิ่งไม้ 第八，贝壳 贝壳 เปลือกหอย 第九，手指 手指 นิ้วมือ 好，接下来我们来看合成材料 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวัสดุสังเคราะห์กันนะคะ 好，第一，冰棒 冰棒 ไม้ไอติม 第二，汽水盖 汽水盖 ฝาน้ำอัดลม 第三，纸 纸 กระดาษ 第四，冰淇淋杯 冰淇淋杯 ถ้วยไอติม 第五，绳子 绳子 เชือก 第六，海绵 海绵 ฟองน้ำ 第七，线轴 线轴 แกนหลอดด้าย 第八，橡皮图章 橡皮图章 ตราปั๊ม
好，今天老师给你们复习过的印刷图，希望同学们都能记住了哦。 ค่ะ สำหรับวันนี้ที่老师ทบทวนเรื่องการพิมพ์ภาพให้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะจำได้กันนะคะ 今天的作业是选词填空ค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ เป็นการเติมคำนะคะ 老师จะมีรูปภาพมาให้ แล้วให้เด็กๆเติมพินอินลงไปนะคะ 好，今天的课就先上到这里ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ 再见。